สวัสดีวัยรุ่นชาว FC Online ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ EP ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับผมกับรายการงบน้อยเดอะซีรี่ย์นะครับผม EP เท่าไหร่ที่ขึ้นไว้ปึ้งนะครับก็ตามนี้เลยวันนี้เป็นคิวของ AC Milan ส่งเข้าประกวดนะครับหรือว่าปีศาจแดงดำนั่นเองนะครับผมนะคือต้องบอกก่อนเลยว่าคือไม่เคยเล่น AC Milan มาก่อนเลยในชีวิตนะที่แบบเป็น full AC Milan จริงๆนะแล้วลองมาจับจริง ๆ แล้วเนี่ยค่อนข้างแบบประทับใจประมาณนึงเลยนะด้วยฟีเจอร์อะไรของมันต่างๆเนี่ยแล้วก็ตัวที่มันเป็น meta เนี่ยทำให้เราเล่นง่าย แล้วก็มีความสนุกในการเล่นมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวทีละตัวกันก่อนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงฟีเจอร์แล้วก็แผนการเล่นแนวทางการเล่นกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พี่ด้วยละกันนะครับผมจะได้เดือนนี้นะไม่ใช่เดือนนี้นะปีนี้เนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ว่า10,000 subscribe นะครับผมก็ช่วยสานฝันให้พี่ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนักเตะทีละตัวกันเลย แล้วก็จะแนะนำแบบกระชับรวดเร็วข้อดีข้อเสียเลยนะจะได้ไม่เสียเวลามากนะตรงนี้นะครับผมจะได้มีเวลาในเรื่องของการคุยเรื่องแผนได้ค่อนข้างเยอะนะครับโอเคสำหรับตัวแรกนะครับโรนัลโดนะครับ PMC นะ stat อยู่ที่ 117 นะพลังแฝงที่ให้มาก็จะมีเห็นแก่ตัวยิงปั่นชอบเล่นลูกทักษะยิงไกลได้เก่งนะครับเลี้ยงบอลได้รวดเร็วแล้วก็เลี้ยงบอลหนี1-1ได้รวดเร็วแล้วก็ชอบยิงลูกชิปนะครับผมจุดเด่นของโรนัลโดเลยนะคือก็ในเรื่องของความเร็วนี่แหละแล้วก็เรื่องการจบสกอร์ที่ค่อนข้างคมนะครับผมเรื่องยืนตำแหน่งเนาะยิงไกลอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องยิงปั่นแล้วก็การจบสกอร์ในกรอบเขตโทษค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับผมส่วนข้อเสียเลยนะคืออาจจะเป็นในเรื่องของแบบการที่แบบเราโดนชนโดนชนนิดนึงก็ค่อนข้างแบบกระเด็นนะแต่ว่าบอลมันก็ติดเท้าอยู่แต่ว่าเรื่องการโดนชนเนี่ยค่อนข้างเป็นปัญหามากเลยแล้วก็มันชอบลงมาต่ำเนาะในจุดๆนี้ก็ต้องแบบว่าแบบถ้ามันลงมาต่ำอะไรเราก็กดให้มันวิ่งหาช่องอะไรแบบนี้ก็แก้ไขปัญหาได้ดีเลยนะครับผมสำหรับตัวถัดไปนะครับเป็นโรนัลดินโญ่นะโรนัลดินโญ่ stat อยู่ที่117นะนิสัยที่ให้มาก็ในเรื่อง ยิงปั่นชอบเล่นลูกทักษะยิงไกลได้ดีนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลหนี1-1ได้รวดเร็วแล้วก็speed dribbler แล้วก็เป็น playmaker นะข้อดีของโรนัลดินโญ่เลยก็คือในเรื่องของความพลิ้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการตัดปั่นก็ค่อนข้างแอบทำได้ดีประมาณนึงเลยนะครับผมการเป็น playmaker ให้เพื่อนในกรอบค่อนข้างทำได้ดีแต่ข้อเสียเลยก็คือแอบบางไปหน่อยละกันนะครับผมคือถ้าใครจะเล่นก็ต้องแอบพลิ้วนิดนึงนะถ้าคนที่แบบว่าเล่นพลิ้วๆอยู่แล้วแล้วมาเล่นโรนัลดินโญ่ก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับผมสำหรับโรนัลดินโญ่ MC นะตัวถัดไปนะครับผมเดวิดแบ็คแฮม PEBS เนาะ stat อยู่ที่116เนาะพลังแฝงจะมี Early Cross ยิงปั่น long shot taker นะครับยิงกันได้ดีแล้วก็ส่งกันได้ดีนะครับเดวิดแบ็คแฮมเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าเป็นตัวที่เปิดบอลได้ดีนะแล้วก็ในเรื่องของการจ่ายบอลนี่ค่อนข้างทำได้ดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของการยิงก็ค่อนข้างทำได้แต่ว่าอาจจะต้องแอบเน้นนิดนึงนะครับข้อเสียคือในเรื่องของความเร็วแล้วก็เรื่องการแบบตัดบอลอาจจะไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ายิงไกลพอมีลุ้นนะครับส่งไกลค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับข้อเสียก็นั่นแหละอย่างที่เบ็คแฮมเป็นก็คือในเรื่องของช้าเนาะแล้วก็ปีนี้หัวโล้นด้วยนะครับผมโคตรเศร้าเลยโอเคประมาณนี้ตัวถัดไปนะครับผมรุดกุลลิต PMC เนาะก็ สำหรับรุดโกลิตนะ stat อยู่ที่ 117 เนาะพลังแฝงที่ให้มาจะเป็น Playmaker Power Header ชอบเล่นลูกทักษะแล้วก็เลี้ยงหนี1-1ได้รวดเร็วนะครับผมคือจุดเด่นๆเลยของรุดกุลิตเนี่ยค่อนข้างเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์นะครับในเรื่องของการจบสกอร์เองก็ทำได้ดีในเรื่องของการฝากบอลเรียกว่าฝากบอลนะการฝากบอลก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับไปเองก็ได้ฝากบอลเล่นกับเพื่อนสั้นๆน่ะพอได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าส่งไกลอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์มาเท่าไหร่ข้อเสียเลยก็คือบางทีพี่อ่ะปกติอะรุดกุลิตเขาจะจับเล่น CAM ใช่ไหมแต่พี่ไปเล่นปีกนะก็แปลกๆดีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะมันก็ไม่ได้แย่เลยนะข้อเสียของกุลิตเลยก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของบางทีมันก็แอบเออๆไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัว meta นะเรื่องการจบสกอร์ก็ยังคมอยู่แต่บางทีปีนี้บางจังหวะมันมีแอบเอ๋อบ้างนิดนึงก็อย่าไปถือสามันเลยนะครับก็ถ้าแบบแลกกับความเอ๋อกับเรื่องอื่นๆก็ค่อนข้างแลกกันได้อยู่นะสำหรับตัวถัดไปนะครับเป็นพาทริกเวร่านะครับ PMC นะ stat อยู่ที่ 116สำหรับ CM แล้วก็118สำหรับ CDM เนาะพลังแฝงที่ให้มานะครับผมชอบเถียงกับกรรมการส่งไกลได้แม่นยำแล้วก็ power header เนาะคือพาทริกเวร่าเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่เล่นดีมากเลยนะในเรื่องของเกมรับแต่ว่าบางทีนะมันชอบเข้าบอลแบบให้เราเสียฟาวล์อย่างเช่นบางทีแบบลูกมันไม่มีอะไรเลยเข้าปะทะเฉยๆก็ได้แต่มันจะชอบแบบพุ่งไปแรงๆให้แบบเราเสียฟาวล์นะแบบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม AI มันทำมาแบบนี้นะครับผมส่วนในเรื่องของยิงไกลเนี่ยก็ค่อนข้างแอบหวังผลไม่ได้นิดนึงนะครับผมคือแบบเหมือนเป็นโบนัสพิเศษอ่ะเพราะมันส่วนใหญ่แล้วปาทริกเวียร่าจะหนักในเรื่องของเกมรับมากกว่านะครับเกมรับหายห่วงเลยนะครับข้อเสียก็คือในเรื่องของการแบบวิ่งขึ้นไปจบสกอร์นั่นแหละอาจจะทำไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวถัดไปนะครับแฟรงค์ไลการ์ด BMC นะ stat อยู่ที่ 117สำหรับ CDM 116สำหรับ CM นะครับผมพลังแฝงที่ให้มาจะเป็นได้รับบาดเจ็บยากส่งไกลได้แม่นยำนะครับผม Playmaker แล้วก็ Power Header คือแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยเรียกว่าเป็นกลางรับที่แบบว่าค่อนข้างตรงข้ามกับปาทริกเวียร่านะคือปาทริกเวียร่ามันจะแอบแน่นในเรื่องของเกมรับใช่ไหมแต่ว่าแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยอาจจะเป็น drop ลงมานิดนึงแต่ว่าเรื่องเกมบุกเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับผมคือต่อให้เราตั้งแท็กติกว่าให้แบบลงต่ำไม่ไปบุกมันก็ขึ้นไปสูงอยู่ดีนะขึ้นไปบุกอยู่ดีนะซึ่งมันก็มงให้พี่เข้าได้หลายรอบมากๆแล้วก็แบบยิงไกลได้ดีเลยนะเข้ามาสอดทำประตูได้ดีมากๆเลยนะสำหรับแฟรงค์ไลการ์ดข้อเสียก็อาจจะเป็นในเรื่องของ work rate ที่แบบว่าเราตั้งให้มันลงมาต่ำแต่มันก็ยังวิ่งขึ้นไปสูงอีกนะครับถ้าใครชอบนักเตะประมาณนี้นะก็เลือกแฟรงค์ไลการ์ดได้นะครับผมโอเคมาถึงสำหรับกองหลังบ้างนะครับผมตัวแรกเลยปีกซ้ายนะเป็นเปาโลมาดินีนะครับผมนิสัยที่ให้มานะก็จะเป็นในเรื่องของทุ่มไกลได้ดีเข้าปะทะนะครับหรือว่านิสัยงูนะแล้วก็ power header นะครับผมสำหรับเปาโลมาดินีนะคือต่อให้มันเป็น PLH นะมันก็ยังทำหน้าที่ของมันได้ดีอยู่นะครับเรื่องการเข้าปะทะเรื่องการประกบตัวเรื่องอะไรต่างๆนานายืนตำแหน่งเนาะก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับหลายๆคนก็เล่นปีนี้เหมือนกันนะคือต่อให้เป็นทีมเทพบางคนเขาเลือกปีนี้ที่เป็น LH บวก8นะสำหรับพี่พี่เลือกบวก5มามันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ก็ยังเป็นตัว meta ตลอดกาลอยู่ดีนะครับผมสำหรับเปาโลมาลดินีสำหรับปีกขวานะครับผมเป็นซัมบอต้านะพลังแฝงที่ให้มาก็เป็นในเรื่องของเปิดแล้วก็งูนะครับผม stat อยู่ที่ 111 นะสำหรับ LB แล้วก็ RM 106 นะครับผมซัมบอต้านะค่อนข้างเป็นตัวที่คือแบบคือซัมบอต้าเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่ meta อยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนก็เลือกที่จะเล่นปีนี้อยู่นะทั้งที่เป็นบวก8แล้วก็บวก9นะครับผมหลายๆคนก็เล่นปีนี้อยู่เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่เรื่อง AI มันยังทำได้ดีการเข้าปะทะการวิ่งขึ้นไปช่วยเพื่อนในแดนคู่ต่อสู้ก็ทำได้ดีนะครับผมยังทำได้ดีมากๆเลย AI ก็ยังทำได้ดีมากๆแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับบวก8นะหรือว่าบางคนก็แบบที่แบบทีมเทพๆแล้วเขาต้องการแบ็คลด FP ก็จะเป็นเลือกซัมบอต้าปีนี้แต่ว่าอาจจะเป็นแบ็คบวก8บวก9นะประมาณนี้นะครับลองไปเล่นกันดูได้นะสำหรับคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับผมพี่เลือกใช้เป็นเนสตานะครับเซนเตอร์แบ็กนะ stat อยู่ที่114พลังแฝงที่ให้มาจะเป็นในเรื่องของการมงนะคือเนสตาเนี่ยเป็นตัวที่ก็แอบ meta ประมาณนึงนะสำหรับคนที่ทำอิตาลีหรือว่ามิลานอะไรประมาณนี้ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าข้อเสียเลยคือจะค่อนข้างช้านิดนึงนะแต่นอกนั้นในเรื่องของการประกบตัวการเรียกว่าการเข้าปะทะยังทำได้ดีอยู่มากๆเลยนะครับ AI ก็ไม่ได้แย่นะครับผมหลายๆคนก็ยังเลือกใช้บวก8อยู่นะคือเซตหลังเซตกองหลังที่พี่เลือกมาเนี่ยหลายๆคนก็ยังใช้บวก8อยู่นะครับคือแบบหน้าเทพหน้าแบบโดไอคอนอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังแบบเนต้า LH บวก8อะไรเงี้ยบวก9อะไรเงี้ยเพราะว่าคือ AI มันยังทำได้ดีอยู่มากๆเลยนะถึงมันจะช้าแต่ว่าเรื่องการยืนตำแหน่งการประกบตัวก็ยังทำได้ดีเนาะสำหรับเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นบาเรซี่นะครับผมนิสัยที่ให้มาจะเป็นงูแล้วก็ส่งไกลได้แม่นยำนะครับแล้วก็ในเรื่องของได้รับบาดเจ็บได้ยากนะครับเซนเตอร์แบ็ก stat อยู่ที่116เนาะนะครับผมคือบาเรซี่เนี่ยทำได้ดีนะในเรื่องของความเร็วการเข้าปะทะอะไรแบบนี้ดีเลยนะครับผมแต่ว่าปกติแล้วเซนเตอร์แบ็กมันจะชอบมงให้เราเข้าใช่ไหมแต่ว่าบาเรซี่เนี่ยคือแบบมันไม่ได้ตัวสูงมากมันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยได้แบบหม่งให้เราเข้ามาเท่าไหร่แล้วก็แบบบางทีแบบบางจังหวะอะไรเงี้ยคือแบบมันแอบตัวเล็กนิดนึงคือตัวมันไม่ได้หนาคือถ้าเจอกองหน้าตัวใหญ่เช่นแบบลูกากูอะไรเงี้ยอิบบาอะไรเงี้ยอาจจะยากนิดนึงนะแต่ว่านอกจากเรื่องพวกนี้นะก็ทำอย่างอื่นได้ดีมากๆเลยนะอยู่ตำแหน่งเข้าปะทะอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องหายห่วงเลยแล้วก็เร็วกว่าเนสต้าด้วยนะก็แบบเป็นเรียกว่าเป็นเนสต้าเวอร์ชันที่เร็วขึ้นประมาณนึงแล้วกันนะประมาณนั้นนะครับผมส่วนโกนะครับผมเป็นเบโกวิดนะปีนี้ก็เลือกมาเฉยๆแหละแต่ว่าเบโกวิดปีนี้นะคือโคตรเหนียวมากนะครับผม full ที่มันมีเอเวอร์ตันมิลานเชลซีสโต๊กอะไรเงี้ยลองไปใช้ดูได้นะเบโกวิดปีไลท์เหนียวมากค่อนข้างได้เหนียวนะนิสัยที่ให้มาจะออกมาสกัดบอลนะครับผมเหนียวมากหลายๆคนก็ยังเลือกใช้อยู่นะเป็นบวก8บ้างบวก9บ้างอะไรแบบนี้นะลองมาใช้ก็ดูได้นะครับผมโอเคเราแนะนำตัวนักเตะกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Color Team ต่างๆแล้วก็ฟีเจอร์ทีมต่างๆแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ Color Team นะครับจะเป็นมิลานนะครับประกบตัว3เข้าปะทะ3คือตอนแรกพี่ก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะมิลานมันน่าจะแบบบวกพวกกองหน้าหรือเปล่าเพราะมันมีกองหน้าเก่งๆอะไรแบบนี้เยอะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคือมิลานอ่ะจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของเกมรับมากกว่านะซึ่งณจุดๆนี้นะที่พี่บอกไปว่าหลายๆคนก็ยังใช้ปีเก่าๆที่เป็นบวก8อยู่ก็อาจจะเพราะว่าฟีเจอร์นี้ก็ได้นะคือฟีเจอร์นี้ก็ช่วยในเรื่องของเกมรับมากขึ้นถึงมันจะเป็นปีเก่าแต่มันก็ยังมีฟีเจอร์เข้าปะทะประกบตัวช่วยได้อยู่อะไรแบบนี้นะครับผมในเรื่องของฟีเจอร์นะครับจะมีอยู่2อันนะครับผมก็คือมิลาน wall แล้วก็ duo wall เนาะจะบวกสไลด์1นะครับประกบตัว1แล้วก็ประกบตัวอีก1เข้าปะทะ1นะคือก็แบบน่าจะเป็นแบบไม่คู่เนต้า มาดินี่เป็น duo wall บาเรซี่มาดินี่อะไรแบบนี้ก็จะประมาณนั้นนะ duo wall มันก็จะเลือกให้เองนะครับผมเกมจะเลือกให้เอง เราไม่สามารถเลือกฟีเจอร์ทีมได้นะครับผมเกมมันจะเลือกให้เองนะว่าเราควรใช้อันไหนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแต่ที่จริงแล้วนะมันสามารถทำอีกฟีเจอร์หนึ่งได้เลยนะก็คือฟีเจอร์3ทหารเสือหรือว่า Three Musketeer นะครับผมนะ Three Musketeer คือถ้าเราเปลี่ยนตรงโดอ้วนเป็นแฟนบัตเทนนะมันจะได้ฟีเจอร์เพิ่มมาอีก 2 อันนะครับผม Holland Three Musketeer มันจะบวกคล่องตัว 2 แล้วก็สมดุล 2 แล้วก็ Holland Duo มันจะบวกแข็งแกร่ง 1 แล้วก็มงบอล 1 คือ 3 ตัวเนี้ยนะครับกุลิตแวนบัตเทนแล้วก็ไลการ์ดนะครับจะเป็นฟีเจอร์ Three Musketeer นะครับผมแล้วก็ Holland Duo นี่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตัวไหนนะ น่าจะเป็นบัตเทนกับกุลิตนะน่าจะเป็นบัตเทนกับกุลิตแม่ก็บัตเทนกับไลการ์ดนี่แหละนะครับผมก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลยนะส่วน อาจจะลืมรีวิวไปตัวหนึ่งนะก็คือแฟนบัตเทนนะแฟนบัตเทนเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่แบบเรื่องยิงไกลค่อนข้างโกง AI ยังทำได้ดีนะหลายๆคนก็เลือกใช้บวก8ปีนี้อยู่ถึงมันจะเป็นปีที่เก่าแล้วนะครับผมจุดเด่นคือในเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็การยิงไกลอะไรแบบนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมโคตรคมคือแบบยิงโคตรคมโคตรดีนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องแผนกันก่อนเลยนะคือในไฮไลท์เนี่ยต้องบอกก่อนบางทีก็อาจจะเป็นโรนัลโด R9 นะหรือว่าไม่บางทีก็อาจจะเป็นแวนบัตเทนนะครับผมแผนที่พี่เลือกใช้วันนี้คือจะเป็น 4-2-3-1 เนาะนะครับผมแผนจะเป็นแผนตามนี้เลยนะก็คือสมดุล5นะครับเล่นแนวกว้าง5เล่นแนวลึก4นะครับส่วนเกมบุกนะจะเป็นเรื่องการต่อบอลจะเป็นสมดุลนะครับผมเล่นแนวกว้าง5ในกรอบ6เตะมุม1ฟรีคิก1นะครับรูปแบบทีมปกติเนาะแล้วก็ทางแท็กติกนะก็ตั้งตามนี้เลยนะครับถ้าใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมนะ ส่วนแผนการเล่นเนี่ยคือ 4-2-3-1 เนี่ยคือมันจะเป็นแผนที่ค่อนข้างแบบปั้นกองหน้าฉะนั้นถ้าสมมติว่าโดยปกติแล้วอ่ะหลายๆคนที่เล่นใช่ไหมเขาจะแบบสมมติเราตัดบอลแดนกลางได้แล้วเราก็ไหลให้ปีกไหลให้ปีกอะไรแบบนี้ส่งให้ปีกโยนให้ปีกแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นเน้นต่อบอลกันสั้นๆนะครับผมค่อยๆทำเกมไปนะเวียร่าไลกาดแบ็คแฮมกุลิตโรนัลดินโญ่นะครับก็จะค่อยๆต่อบอลกันไปแล้วก็ส่งให้แบนบัตเทนในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็จบสกอร์ประมาณนั้นนะครับผมคือแผนนี้ค่อนข้างแบบดีเลยนะใช้ได้ดีมากเลยนะคือต่อให้เป็นงบน้อยเนี่ยการที่เราค่อยๆต่อบอลเนี่ยบางทีแบบมันก็จะมีช่องว่างออกมาเองเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมแต่ก่อนไปดูไฮไลท์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากมาเจอกันนะครับมาเล่นด้วยกันมาดูทีมนะครับผมก็สามารถมาเจอกันได้เลยนะครับทุกวันประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งนะเป็นต้นไปนะครับจบตอนไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม enjoy ครับ ไหลมาที่แฟงไลการ์ดเล่นกับกุลิตโรนัลโด เห็นไหมคืออย่างที่พี่บอกไปนะแผนนี้มันจะค่อยๆต่อบอลกันไปนะครับผมเหมาะกับคนที่แบบว่า ไม่เน้นรีบนะต่อบอลไปเรื่อยๆนะครับผมและโดอ้วนจังหวะนี้ฮะมาเองแล้วยิงปะ จบสกอร์คมๆในบ้านเลย นะก็คือค่อยๆต่อบอลกันไปนะครับผมค่อยๆต่อบอลค่อยๆทำเกมเดี๋ยวมันก็มีช่องมาเองนะ จังหวะนี้โรนัลดินโญ่ยิงลูกนี้ไม่ต้องสืบบอลไปอัศจรรย์แน่นอนน่าจะโดนหัวใครบางคน มานะครับตั้งเกมมาโอเคกุลิตตัดเกมได้ กุลิตต่อไข่โดนสกัดมาแล้วต่อไข่อีกรอบนึงโดนลูกนี้ก็ฟาวสิครับผมแล้วดูจังหวะนี้นะดูจังหวะนี้นะครับผมลูกยิงของเดวิดแบ็คแฮม นี่ จังหวะนี้แบ็คแฮมลีลานิดนึงนะ หัวร้อนหน้าเบิร์ดจริงๆ แบ็คแฮมเตะท่าโคตรนานฝ่ายตรงข้ามพร้อมด่าพ่อ จังหวะนี้แบ็คแฮมเอียงตัวนิดนึงฮะ แบ็คแฮมกดไป2หลอดลูกนี้ซัดไป โคตรเซียนเหมือนเรียนมา ใครอยากให้สอนนะครับผมแจ้งมาได้ไอ้บ้าเอ้ย จังหวะนี้แบ็คแฮมยิงไม่เหมือนเมื่อกี้ ไอคนเมื่อกี้ไอ้ไปไหน แบ็คแฮมเปิดมาแล้วไลท์การ์ดโหม่งให้ คือไลท์การ์ดจะชอบทำประตูโหม่งแบบนี้ได้หลายลูกมากเลยนะ ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ แบ็คแฮมเปิดอีกทีเหมือนเดจาวูไลท์การ์ดโอ้โหแล้วตัดคลิปไปดูเลยว่าคลิปมันซ้ำกันในบ้าเอ่ยไม่ได้คลิปซ้ำนะ จังหวะนี้โดอ้วนเล่นกับกุลิตกุลิตไลท์การ์ด ไลท์การ์ดพาบอลมาเองลูกนี้ไลท์การ์ดดึง แย่งมา แบ็คแฮมปั่นโค้งๆลูกนี้ก็ไม่เหลือสิฮะหนีมือไป จังหวะนี้โรนัลดินโญ่บอกอยากมาเองแล้วยิงไปเลยสั้นๆง่ายๆบ้าเอ่ยคือความพิ้วมีนะตัวนี้ลองไปเล่นกันได้นะครับบวก8ก็น่าสนใจนะถ้าใครแบบ ทำทีมระยะยาวนะ จังหวะนี้กุลิตดึงมา กุลิตเล่นกับโดเอ้ยไม่ใช่โดอ้วนเบคแฮมเห็นโล้นเหมือนกันซัดลูกนี้ไปไม่ต้องรีรอฮะโอ้โห เท้าช่างทอง ช่างเพชร <laughs> ไปเติมคำเอาเอง จังหวะนี้กุลิตดึงมาเหมือนเคย บัตเทนอยากมาเองบัตเทนต่อไข่มาลูกนี้ใบไม้ร่วงฮะ เมื่อกี้ใบไม้ร่วงฮะไอ้บ้าเอ้ย เพชรฆาตภัยกระซิบฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับผม จังหวะนี้แบ็คแฮมเก็บบอลได้แบ็คแฮมไหลต่อมาที่กุลิตกุลิตเห็นบัตเทนวิ่งมาลูกนี้ทำลายกับดักล้ำหน้าทั้งหมดบัตเทนมายิงคมๆไป โคตรคมนะตัวนี้บัตเทนหลายๆคนไม่ค่อยใช้นะเล่น AC จะไปใช้เชฟเชนโก้มากกว่าลองใช้ตัวนี้ดูได้ มาที่เวียร่าไหลทะลุกับดักล้ำหน้ามาโรนินโยมาลูกนี้ แล้วไหลต่อไปแค่ง่ายๆเลยฮะ คือเบคแฮมก็พร้อมเติมนะกองกลางของเราพร้อมเติมเสมอนะครับ กลางรับกลางลุกนะพร้อมเติมได้นะสำหรับแผนนี้นะ อ้าวจังหวะนี้เข้าไปแล้วอะไรเนี่ย <laughs> จังหวะนี้กุลลิตเล่นกับโดอ้วนโดอ้วนไหลต่อคืนแบ็คแฮมแบ็คแฮมยึกยักอยู่แบ็คแฮมไหลต่อโดอ้วนยิงง่ายๆเลยฮะ พยายามต่อบอลกันไปมานะครับผมนะแนะนำต่อบอลเดี๋ยวช่องมันมาเองนะครับผมไม่ต้องใจร้อนนะ จังหวะนี้แบ็คแฮมไหลมาที่กุลลิตกุลลิตไหลต่อโดอ้วนโดอ้วนมาเองลูกนี้ดึงมาโอ้ยแล้วเหมือนจะฟาวไม่เอาอาจารย์ไม่เห็นลูกโทษวะไหลเวียล่าคืนดี ไม่อาจารย์ไม่ลูกโทษวะไอ้โลน โอเคครับผมนะก็จบไปแล้วนะครับกับไฮไลท์นะก็แผนก็ตามนี้เลยนะก็แผนที่พี่ใช้นะก็จะตามนี้เลยนะครับผมเห็นไหมก็อย่างที่บอกนะครับค่อยๆต่อบอลกันไปนะครับก็จะทำให้เราเห็นช่องว่างได้เองนะครับผมมาก็แผนไปใช้ได้เลยนะคืออาจจะพอดไว้ก่อนนะครับแคปรูปแล้วก็ก๊อปไปใช้นะคือบางทีพี่อาจจะเปลี่ยนแผนเป็นแผนอื่นแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับผมอยากให้พี่ทำทีมอะไรอีกหรือว่าแบบอยากถามอะไรเกี่ยวกับ FC Online นะก็สามารถมาถามได้เลยนะครับผมหรือว่าจะมาถามในไลฟ์สดก็ได้นะทุกวันนะครับ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมอยากให้ทำทีมอะไรเม้นได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากได้คอนเทนต์แบบไหนก็เม้นได้เลยเหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ See you again next time เจอกันครับ